เฮ้ยเพื่อนๆผู้คลั่งไคล้อนิเมะเตรียมตัวให้พร้อมเพื่อสัมผัสกับความตื่นเต้นสุดขีดในตอนที่ ห้า ของ One Punch Man Season สาม เพราะมันคือตอนที่มหึมาโรเวอร์จู่โจมตีอย่างไม่หยุดยั้งและอาจเปลี่ยนแปลงทุกอย่างในโลกของฮีโร่และสัตว์ประหลาด แต่เดี๋ยวก่อนนี่คือจุดที่หลายคนอาจมองข้ามไปหากคุณยังไม่รู้จักเรื่องราวของซีรีส์นี้ One Punch Man คืออนิเมะที่เล่นกับแนวคิดฮีโร่ในแบบที่ตลกขบขันแต่ก็ลึกซึ้งยิ่งนัก โดยมีฮีโร่ระดับตำนานอย่างไซตามะผู้มีพลังต่อยครั้งเดียวจบทุกอย่างแต่ตอนนี้เรื่องราวกำลังจะพลิกผัน ลองนึกภาพดูสิหากคุณอยากดูอนิเมะออนไลน์ One Punch Man Season สาม หรือที่เรียกภาค สาม อย่างเป็นทางการสามารถคลิกเข้าไปชมได้ที่ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ทรูไอ ดอท วันลิง ดอท เอ็ม อี สแลช ดี เจ็ด เลม สแลช แพ็คแคลโซ และในตอนที่ ห้า นี้ชื่อว่า ราชาแห่งมนุษย์ประหลาด ซึ่งนำแสดงโดยเซคินกันผู้เป็นหัวหน้าผู้ควบคุมการทำงานของสมาคมฮีโร่ได้ตัดสินใจอย่างเด็ดขาดในการระดมกำลังพลฮีโร่ทั้งหมดตั้งแต่ระดับ A ไปจนถึง C เพื่อเข้าร่วมภารกิจที่เสี่ยงต่อชีวิตในครั้งนี้ โดยเขายอมรับว่าอาจมีผู้สูญเสียเกิดขึ้นแม้ว่าจะดูเป็นการตัดสินใจที่เข้มแข็งแต่ก็ทำให้เราต้องสงสัย จริงหรือที่การสูญเสียเหล่านี้จำเป็นเพื่อความดีและนี่คือส่วนที่อาจก่อให้เกิดความเห็นแตกต่างเพราะบางคนอาจมองว่ามันเป็นการใช้ชีวิตมนุษย์อย่างไม่น่าเห็นด้วย ในขณะเดียวกันกลับไปที่บ้านของไซตามะพวกเขารวมถึงเพื่อนๆของเขากำลังนั่งล้อมวงกินหม้อไฟกันอย่างสบายๆโดยไม่รู้เลยว่าความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขากำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ไม่อาจคาดเดาได้เหมือนกับที่ชีวิตจริงบางครั้งเราก็เพลิดเพลินกับช่วงเวลาง่ายๆโดยไม่ทันสังเกตว่าความเปลี่ยนแปลงกำลังใกล้เข้ามาส่วนกาโร่เด็กหนุ่มผู้แข็งแกร่งได้เดินทางมาถึงฐานทัพของสมาคมมนุษย์ประหลาดเพียงลำพังและจัดการกับฮิราซาคิงอย่างรวดเร็วเพื่อช่วยทาเรโอเด็กชายคนนั้นออกมาได้สำเร็จต่อให้คุณไม่รู้จักกาโร่มากนะเขาคือตัวละ คาระที่พัฒนาตัวเองอย่างหนักเพื่อป้องกันผู้อ่อนแอถือเป็นตัวอย่างที่ดีเยี่ยมสำหรับผู้เริ่มต้นชมอนิเมะที่อยากเห็นการเติบโตส่วนตัวในเรื่องราว และนี่คือจุดที่เรื่องราวเริ่มน่าสนใจอย่างยิ่งเพราะเหล่าฮีโร่ระดับสูงนำโดยจักรพรรดิเด็กผู้เป็นผู้นำที่ดูเหมือนเด็กแต่มีพลังมหาศาลก็เริ่มวางแผนบุกโจมตีสมาคมมนุษย์ประหลาดอย่างจริงจังแล้วอัปเดตตอนใหม่ทุกวันอาทิตย์ประมาณเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีที่ ทรูไอ ดี ดังนั้นอย่ารอช้ากดดูเลยที่นี่ One Punch Man Season สาม ตอนที่ ห้า เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ทรูไอ ดอท วันลิง ดอท เอ็ม อี สแลช ดี เจ็ด เลม สแลช หนึ่งสี่แปด ซอม ตอนนี้มาลองเล่าถึงเนื้อหาหลักของตอนที่ ห้า กันอีกรอบเพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นสำหรับมือใหม่หลังจากการบุกฐานทัพสมาคมมนุษย์ประหลาดและช่วยทาเรลออกมาได้สำเร็จกาโร่ก็เผชิญหน้ากับสัตว์ประหลาดจำนวนมากที่ดาหน้าเข้ามาโจมตีอย่างต่อเนื่อง เขาสามารถช่วยให้ทาเรโอหนีไปได้ก่อนแต่แล้วก็ถูกจู่โจมโดยมนุษย์ประหลาดยักษ์ใหญ่ชื่อโรเวอร์ซึ่งเป็นระดับภัยพิบัติมังกรจนร่วงดิ่งลงไปใต้ดินลึกจุดนี้เองที่ทำให้หลายคนถกเถียงกาโร่ควรจะหนีไปด้วยหรือไม่แทนที่จะต่อสู้อย่างกล้าหาญหรือนี่คือการแสดงถึงความเสียสละเพื่อเพื่อ อ่อนที่ควรค่าแก่การยกย่องมันเป็นประเด็นที่อาจทำให้คุณเห็นด้วยหรือไม่ก็ได้และนี่คือส่วนที่หลายคนมองข้ามเพราะมันเปิดเผยถึงทีมความสมดุลระหว่างความแข็งแกร่งส่วนตัวกับความรับผิดชอบต่อผู้อื่น มาคุยกันในคอมเมนต์สิคุณคิดว่าการตัดสินใจของเซคินกัลในการเสี่ยงชีวิตฮีโร่ทั้งหมดนั้นถูกต้องหรือเปล่า หรือไซตามะควรจะเข้ามาช่วยเหลือมากกว่านี้แทนที่จะกินหม้อไฟอยู่ แชร์ความเห็นของคุณได้เลย และหากคุณมีมุมมองที่แตกต่างอย่าลืมบอกด้วยนะ เพราะวันพันแมนไม่ใช่แค่เรื่องฮีโร่ แต่ยังเป็นเรื่องของการท้าทายแนวคิดฮีโร่ที่เราคุ้นเคยอีกด้วย Tags